เองจังนะโทนะ จับผิดนกเพื่อนนะ เวลาไปพัฒนานกตัวเองดีหวา ดีหวามานั่งจับผิดนกเพื่อนนะ ถ้ากลัวนกเพื่อนที่ร้องดีหวา ผมแนะนำให้นอนเกาไข่ที่บ้านนะ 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 เองจังนะโทนะ จับผิดนกเพื่อนนะ เวลาไปพัฒนานกตัวเองดีหวา ดีหวามานั่งจับผิดนกเพื่อนนะ ถ้ากลัวนกเพื่อนที่ร้องดีหวา ผมแนะนำให้นอนเกาไข่ที่บ้านนะ